สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งกับ SP Mac แ i นะคะวันนี้เราอยู่กับ Isuzu m i l นะคะเข้ามาเปลี่ยนยางนะคะทางร้านแนะนำลูกค้าเป็นยางโตโยต้ารุ่น Open Country AG3 ตัวหนังสีขาวนะคะทางร้านของเรานะคะมีบริการถอดใส่ให้กับลูกค,ะคะ้าค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการถอดใส่กันเลยคะ่ะ Do, so instinctive and so passionate Every word I move so descriptive like an adjective I got a vendetta against people who patented it Being negative when you should be getting after it I got facts over facts over tracks. i s and that, s p i t t i n slow, s p i t t i n fast. I g o t l roast, I g o t gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. เป็นที่เรีะคะสำหรับอีรุสุม e w เที่เข้ามาเปลี่ยนยางโตโยไทยโอเพนคันซี่เอซตัวหนังสือสีขาวนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร02 459 4626นะคะ หรือช่องทางการติดต่อออนไลน์ค่ะมีทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะคะคลิปต่อไปนะคะจะมีอะไรมาให้ชมกันอีบฝากติดตามกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ